คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกา ซึ่งประเทศนี้ก็มีชื่อเสียงเรื่องการท่องเที่ยวไม่แพ้ที่ไหนในโลกนะครับ เพราะว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของพุทธศาสนาที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ แล้วก็ยังมีทะเลกับธรรมชาติที่สวยงามที่ไม่แพ้ที่ไหนในโลกนี้ด้วย เลยทำให้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมาได้จากหลายประเทศครับ
ศรีลังกาเป็นประเทศเกาะในมหาสมุทรอินเดีย ห่างจากตอนใต้ของอินเดียเพียง 80 กิโลเมตร มีพื้นที่ 65,610 ตารางกิโลเมตร เล็กกว่าประเทศไทยประมาณ 8 เท่า มีประชากร 24 ล้านคน เป็นประเทศที่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นท้องทะเลที่สวยงาม ที่มีรีสอร์ท โรงแรมริมทะเลหลากหลายราคาให้นักท่องเที่ยวเลือกพักผ่อนได้ พื้นป่าก็อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยสัตว์ป่าหายาก มีแหล่งปลูกชาที่มีชื่อเสียงระดับโลก เรียกได้ว่าหากใครอยากเที่ยวธรรมชาติให้ครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทะเล ป่า หรือว่าภูเขา ถ้ามาที่ศรีลังการับรองว่าได้เที่ยวครบทุกอย่างแน่นอนครับ ในความคิดของคนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าศรีลังกากับอินเดียก็คงคล้ายๆกัน เพราะเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ๆกัน ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับ แต่พอได้มาที่ศรีลังกาจริงๆเป็นครั้งแรก ต้องบอกว่าที่นี่แตกต่างจากอินเดียค่อนข้างมาก ด้วยความที่ศรีลังกาเป็นประเทศเกาะ มีขนาดค่อนข้างเล็กมากหากเทียบกับอินเดีย คนที่นี่จึงค่อนข้างมีไลฟ์สไตล์สบายๆไม่เร่งรีบ และหากเทียบกับอินเดียที่มีประชากรมากกว่า 1,400 ล้านคน ศรีลังกาที่มีประชากรแค่ 24 ล้านคน ทำให้ประชาชนไม่ต้องอยู่กันอย่างแออัด และสภาพบ้านเมืองถนนหนทางก็เป็นระเบียบเรียบร้อย และนักท่องเที่ยวต่างชาติแทบทุกคนที่มาที่นี่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า คนศรีลังกามีความเป็นมิตรกับชาวต่างชาติมากที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเจอมา อาหารศรีลังกาก็ถือว่าแตกต่างจากอาหารอินเดียค่อนข้างมาก เพราะอาหารอินเดียเน้นใช้เครื่องเทศในการปรุงอาหาร แต่อาหารศรีลังกาเน้นใช้กะทิที่ได้มาจากมะพร้าวเป็นส่วนประกอบหลักของอาหารประจำวัน และด้วยความที่ศรีลังกาเป็นประเทศเกาะ จึงมีวัตถุดิบหลักเป็นอาหารทะเลที่สดและอร่อยไม่แพ้ที่ไหนในโลก ร้านอาหารที่นี่ก็สะอาด นักท่องเที่ยวสามารถกินได้แบบสบายใจ ศรีลังกาและไทยมีความใกล้ชิดกันทางด้านศาสนาและวัฒนธรรม เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของทั้งสองประเทศนับถือพุทธศาสนาเหมือนกัน ทำให้มีความร่วมมือและกิจกรรมทางศาสนาร่วมกันอย่างต่อเนื่อง และศรีลังกาก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระเขี้ยวแก้ว พระทันตธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ประดิษฐานอยู่ที่เมืองแคนดี้ ซึ่งแต่ละปีมีคนไทยเดินทางมาสักการะเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ก็ยังมีเมืองมรดกโลกอีกหลายแห่ง และเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว รัฐบาลศรีลังกาได้ยกเว้นการทำวีซ่าให้กับประชาชนในหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทยด้วย ซึ่งนักเดินทางชาวไทยสามารถอยู่เที่ยวในศรีลังกาได้นานสูงสุด 30 วัน ต่อการเข้าประเทศ1ครั้ง เพื่อเป็นการเชิญชวนให้คนไทยได้มาเที่ยวที่ศรีลังกากันมากขึ้น ซึ่งในปี 2025 กระทรวงการท่องเที่ยวของศรีลังกาตั้งเป้าไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยว 3 ล้านคน ซึ่งคาดว่าจะสร้างรายได้ให้ประเทศประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 171,200 ล้านบาท และในปี 2029 ศรีลังกาตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้ได้ 5 ล้านคน และสร้างรายได้เข้าประเทศ 10,000 ล้านดอลลาร์ การเดินทางจากไทยไปศรีลังกาก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ใช้เวลานั่งเครื่องบินไปแค่ 3 ชั่วโมง 30 นาที ก็ถึงกรุงโคลัมโบที่เป็นเมืองหลวงแล้ว ช่วงเวลาที่เหมาะสมแก่การไปเที่ยวที่สุด คือช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน เพราะท้องฟ้าแจ่มใสฝนตกน้อย หากใครกำลังมองหาที่เที่ยวใหม่ๆ ลองมาศรีลังกาดู อาจจะประทับใจจนต้องกลับมาบ่อยๆ ก็ได้นะครับ